สวัสดีครับมาพบกับช่องพ่อพายทองคูณนะครับ ครับสวัสดีหลัง มาฝนตกนะครับ หลังจากฝนตกนะครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวนะครับ จะพาแม่พูนนะครับ ออกไปเดินนะครับ ข้างนอกนะครับ ไปเดินเล่นนะครับอ่า กินอาหารข้างนอกนะครับ ก็หลังจากอาบน้ำกินน้ำเสร็จนะครับ วันนี้ก็ อ่าวันฝนตกนะครับ อากาศเย็นนะครับ แม่พูนก็กินน้ำแค่นิดเดียวนะครับ เดี๋ยวจะพาไปเดินเล่นข้างนอกบ้างนะครับ หลังจากอยู่ตรงนี้มานานแล้วนะครับ แม่พูนนะครับ วันนี้นะครับพาแม่พูนออกมาเลี้ยงข้างนอกนะครับ เป็นพื้นที่เขตรอบของทางโรงพยาบาลนะครับ นี่ ดูสระน้ำนะครับ มีสระน้ำอย่างใหญ่เลยนะครับที่นี่นะครับ แต่ว่าช้างไม่สามารถที่จะลงได้ เพราะว่าพื้นที่ลงนะครับชันนะครับ นี่นะครับชันไม่มีที่ลงเลยนะครับ ถ้าลงแล้วก็ เดี๋ยวจะขึ้นไม่ไหวนะครับนู่นนะครับ วันนี้นะครับพาแม่พูนออกมาเดินเล่นนะครับ มากินใบไผ่นะครับ นี่นะครับไผ่นี้ น่าจะไม่บาดนะครับ เพราะว่าเป็นไผ่ ไผ่ประดับหรือเปล่านะครับ อ่าไผ่ที่พ่อใหญ่กินตอนนั้นนะครับเป็นไผ่ ไผ่บ้านไผ่ โบราณนะครับ เป็นไผ่ที่มีหนามแล้วก็ต้นใหญ่นะครับ ต้นค่อนข้างที่จะแข็งด้วยนะครับ ที่พ่อใหญ่กินนะครับ แต่ว่าไผ่นี้นะครับเป็นไผ่ ไผ่จีนนะครับ หรือว่าไผ่ไผ่เหลืองนะครับไผ่ประดับนะครับ ต้นจะไม่หนาจะไม่แข็งนะครับ ต้นจะอ่อน นี่นะครับ ก็จะมี ต้นไม้ต้นนี้นะครับนี่นะครับ ใบจะเหมือนคล้ายๆใบกระถินใบกระเฉดนะครับ หรือว่าใบมะขามนั่นเอง นี่ครับต้นนี้นี่เล็กๆนะครับ อ่าก็จะมีต้นใหญ่อยู่ข้างในนะครับ อ่าต้นใหญ่นี้นะครับนี่นะครับที่เคยตัดให้อ่าแม่พูนกินแล้วก็พ่อใหญ่นะครับนี่นะครับ ต้นนี้เลยนะครับ นี่จะมีต้นใหญ่ ก็เยอะนะครับฝั่งนี้นะครับนี่นะครับฝั่งนู้นเลยนะครับ เดี๋ยวจะพาแม่พูนเดินนะครับ เดินกินเรื่อยๆนะครับ วันนี้นะครับ ก็มีเวลาไม่มากต้องกลับไปดูแลพ่อใหญ่ต่อนะครับ วันนี้ก็ อ่าเป็นวันแรกนะครับที่ อ่าตั้งแต่แม่พูนมาอยู่ที่โรงพยาบาลครับเป็นเพื่อนพ่อใหญ่นะครับ เป็นวันแรกที่พาแม่พูนออกมาเดินเล่น อ่ามาแล้วนะครับแม่พูนนะครับ เดินนะครับเดินเล่น ดูนะครับโอ้โห ไปแล้วนะครับ ดูเห็นแต่ก้นนะครับ หุ่นแม่พูนเหมือนช้างป่ามากๆเลยนะครับ ใหญ่ ดูเดินผ่านนะครับ เดินผ่านต้น ต้นกั้นหุ่งนะครับภาษาสวยเขาเรียกนะครับ ชาวช่วยชาวช้างนะครับ เรียกต้นกั้นหุ่งนะครับ มีเครือด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูแม่พูนนะครับเขาไป กินอะไร นู่นนะครับ ถอย ถอยเลยถอยถอย โอ้ไปเล่นน้ำนะครับไปเล่นน้ำ นี่นะครับไม่ได้เล่นตมนานแล้วนะแม่พูน ว่าอยู่แต่ในดินทราย เดินตรงมาเลยนะครับ มาเล่นตม ตัวก่อนหน้านี้นะครับตัวนี้ดำเมื่อมเลยนะครับสะอาดสะอ้านนะครับ เป็นคุณรัศตรีมากนะครับแม่พูนแต่ว่าตอนนี้ เปลี่ยนโฉมนะครับเปลี่ยนโฉมซะแล้วนะครับ ไม่ได้เล่นนานแล้วนะครับปกตินะครับก็จะ อยู่ที่บ้านนะครับถ้าฝนตกนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับเล่นตม เล่นขี้โคลนนะครับ อ่า นี่นะครับ กินอาหารแล้วนะครับตอนนี้ต้นก้านหุ่งนะครับช้างก็กินเช่นกันนะครับ ก็ฝนตกนะครับอากาศเย็นนะครับช้างไม่ค่อยกินน้ำนะครับ ถ้าขาดน้ำนานๆนะครับเดี๋ยวจะอ่าท้องอืดนะครับเดี๋ยวจะท้องอืดก็วันนี้พาออกมาเดินเล่นนะครับคลายเครียดนะครับแม่พูนนะครับหลังจากไม่ได้ออกเดินนานแล้วนะครับตั้งแต่มาอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับก็อยู่แค่ที่เดิมๆนะครับก็ไม่ค่อยมีเวลาให้กับแม่พูนเลยนะครับเดี๋ยวแม่พูนจะน้อยใจนะครับวันนี้ก็พาออกมาเดินเล่นนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับ ช้างที่ขาดน้ำหลายวันนะครับอากาศเย็นนะครับช้างไม่กินน้ำกินน้ำน้อยเดี๋ยวจะ ท้องอืดนะครับจึงพามาเดินเล่นนะครับกินอาหารนะครับกินต้นไม้เพื่อที่จะทำให้ช้างนั้นกระหายน้ำแล้วก็กินน้ำมากยิ่งขึ้นนะครับ ไปแล้วนะครับแม่พูน อ่า ตามรอยนะครับตามรอยแม่พูน แล้วนะครับสงสัยจะ อ่าไปอ่าต้นไผ่คืนนะครับไปหาที่ต้นไผ่ กินต้นไผ่คืน โอ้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 โหยุบเลยนะครับยุบเลยนะครับนี่ อันตรายนะครับอันตรายมากๆเลยนะครับแม่พูนก็ยิ่งขายิ่งจะสั่นสั้นนะครับขายิ่งจะสั้นอยู่ด้วย มาเร็วเร็วเร็วมา มามามา โอ้โหนะครับ โอ้โอ้โอ้นะดูแม่พูน อ่าเดินกลับแล้วนะครับเดินกลับแล้วตอนนี้นะครับ อุ้ยอุ้ยนะครับ ดูผิดทางผิดทาง อ่าบีกระทันหันเลยนะครับสงสัยอะไร เอามามามาเร็วมา เร็วมา เฮ้ย อ่ากลับก่อนนะครับ นี่ไปอาบน้ำ
มามามาเป็นมา เออเออ เออ เอา เอาเอา
ดูนะครับเนื้อตัวก็ดำเมื่อมเหมือนเดิมแล้วนะครับแม่พูนตัวนี้นะครับก็มาอยู่ที่นอนเรียบร้อยนะครับ อ่าต่อไปนะครับก็ต้องไปดูแลนะครับพ่อใหญ่โตนะครับ สำหรับพ่อใหญ่ก็ต้องป้อนนะครับยังต้องยังคงต้องป้อนอาหารอีกนะครับพ่อใหญ่นะครับอ่าผมก็นะครับขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กับช่องพ่อพลายทองคูณด้วยนะครับ ขอบคุณครับ